สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ จะพามา ถอดดูนะครับว่ามันเสียงดังอะไรนะครับจากคลิปที่แล้วคือเราสตาร์ทฟังเสียงนะครับมันดังมากเลยนะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาถอดดูนะครับว่า มันดังเพราะอะไรนะครับ ถอดด้วยหนุ่ยขยี้เกียร์นะครับ นี่นะครับเราก็จะทำการ ถอดดูนะครับทุกคน คุณว่ามันดัง เพราะอะไรครับ
น่าจะดังเกียร์นะฮะผมว่า
ฮะดังเกียร์เหรอ
ใช่ใช่
โอ้ผมว่าดังดังก้านนะครับก้านหลวมแน่ๆเลย ผมว่านะ
ไม่หลวมได้อยู่
นี่นะครับทุกคน ผมว่าก้านน่าจะไปแล้วนะทุกคนน่าจะได้ยกเครื่องลงนะครับ นี่นะ เราถอดกันสองคนนะครับก็จะยกเครื่องลงนะครับ เดี๋ยว จะยกเครื่องลงก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคนก็หลังจากที่เรายกเครื่องลงเมื่อกี้ ถอดเลยนะครับตอนนี้กำลังจะถอด
ดูนะครับดูแค่เสื้อก็รู้นะไม่ใช่รถเดิมนะ
เฮ้ยรถเดิมเดิมแคม
ไม่ใช่หรอ
<laughs> คุณว่าดังอะไร
มันก็จะเกียร์เหมือนเดิมนะครับ
เกียร์ ผมว่าไม่ดังเกียร์นะครับ
ใช่แล้ว
ผมว่าดังก้าน
โอ้การโมมาแล้วฮะคันนี้
การการเดิม
การโมแล้ว
ฮะ การเดิมชักเดิม ไม่มีประเก็นครับ
ใช่หรอ
มีแต่ประเก็นกระดาษ
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
แผ่นหนึ่ง <laughs>
แกะอันนี้นะยังไม่ได้
คิวแปลกๆเนาะ
ใช่ผมว่าน่าน่าจะลูกเบรกนะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง ขิวจริง โอ้โหลูกเบรกอีกเหรอ ไม่เอานะ
ลูกน่าจะเบรกนะครับ
ไม่เอานะอย่าเบรกนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมถอดอันนี้ก่อนนะ
เออ โอเคอ่ะ ไม่ต้องถอดก็ได้มั้ง
ไม่ครับ
อือหือ อือหือ งานออกเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ถอดก็ได้
งานออกเลยครับ นี่ เรามาดูกันนะจ๊ะ สีดูดูดูฝาหน่อย นี่สีฝาอย่างสวย เยิ้มนิดหน่อย ลูกหลวมเอ้ยไม่เบรก ไม่เบรกไม่เบรก แต่กลิ่นน้ำมันเครื่องแบบ คิวๆเนาะเหม็นๆเนาะเบรกปะ บ่เบรก
ผมว่าน่าจะเบรกนะ จากที่ผมเรียนมาเป็นสิบสิบปีนะ
นี่
เรียนเหรอจ้า
<laughs>
พี่ได้วุฒิมอะไรคะ
แต่แต่ คิวจัดเลยเนาะ กินแบบโอ้โห อย่าง เรียบร้อยนะฮะ แต่ก้านผมว่าไปแน่นอน แกะเสื้อออกมาดูที เอ้ย เออยังใส่อยู่ ยังใส่อยู่นะจ๊ะ ยังใส่อยู่นะจ๊ะ <laughs> ออกต้องออกต้องออก วันนี้ต้องออก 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 ออกแล้ว เฮ้ย ออกแล้วนะครับทุกคน เป็นไงดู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  ดูดูดูเฮ้ยยังใส่อยู่ ไว้แล้วแต่มันขิวใช่ไหมเลยวะ
หมดเบรก กินเบรก
กินเลยวะเนี่ย เหรอ เบรกล่างเหรอ เฮ้ยไม่เบรกนะ โมเมนต์ก้านไหมบ่วะ
ไม่รู้อ่ะ แต่คิวจัดคิว
ลองลองถอดดู โอ้โห กึกกักกึกกักเลยเดี๋ยวถอดลูกก่อน ครีม รวมจัดแล้วเนาะ
โอ้
ฮะ ก็เหลือ
นิดหน่อย
เออบนิด
เอามาจับเบิ่งนะ
บนิดนะ
นิดเดียวนึงเดียว
เออ <laughs> บนิด
เดียวได้อยู่
ไม่นิดเลยทุกคนดู ดูนิดเดียว
ใช้ได้อยู่
โอ้มันใช้ได้อยู่แล้วเนี่ยโอ้
ใช้
บิดแทบไม่ไปอ่ะการหลวม นี่ เดี๋ยวผมจะเขย่าก้านให้ดูนะทุกคน เป็นไงครับใส่ๆอยู่เลย ลูกยังใสอยู่เลย แต่ก้านไม่น่าใสแล้วดูดิ <laughs> เรียบร้อย ตึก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 
คือมันสิเกือบนี่แหละ
หืม เกือบ เกือบเบรก แต่ยังไม่เบรก เอ้ยยังใสอยู่ ห้าสิบมิลทุกคนดูดิ ห้าสิบมิล
ของอาจารย์ไฟ
คุณถอดไปถึงไหนแล้วครับ นี่นะครับเรากำลังทำการถอด นี่ ต้อง up size แล้วทุกคนเนี่ย <laughs> ดังไหมครับ
ยังใช้ได้อยู่
ผมว่ามันไม่น่ารอดแล้วแหละ
โอ้นิดเดียวเองมันเป็นไรหรอกแค่นี้
โอ้โคตรดังอะ
ไม่ดังยังเงียบอยู่
โอ้ เงียบอยู่เลย
ยังเงียบยังเงียบ
โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้เราจะไปอัดก้านกันนะครับทุกคน นี่เรียบร้อยครับ